ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ในโซเชียลมีเดียขณะนี้ มีเอกสารชุดหนึ่งว่อนเลย
ค่ะ
เอกสารชุดหนึ่งมันว่อนเน็ตเลยณขณะนี้นะ
อืม ใช่แล้ว แล้วก็ กำลังแบบตรวจสอบกันจริงเหรอจริงเหรอ
เอกสารชุดนี้
อืม
น่าจะจริง
<laughs>
เป็นเอกสารที่หลุดมาจากกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ขณะนี้ถูกแชร์ว่อนเน็ตเลย ย่อเรื่องดีกว่า
ค่ะ
เอกสารนั้นก็คือร่างพระราชกำหนดนิรโทษกรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเรื่องโควิดทั้งหมด
เออ
เอาละครับไปดูกันทีละหน้า
สาระของเอกสารหลุดฉบับนี้มาเป็นชุดด้วยนะ
มีอยู่เจ็ดหน้านะ
ใช่ค่ะ
มีอยู่เจ็ดหน้านะ
มากันเป็นเหมือนเตรียม present เลยนะ
มีอยู่เจ็ดหน้าเลยนะ
เอกสารเอกสารเหมือนเตรียม present เลยอืม
อ่ะ หน้าที่หนึ่ง
หน้าที่หนึ่งค่ะ
เอาหน้าที่หนึ่ง
หน้าแรกเลยนะคะ พระ
เอกสารแผ่นแรกเลยนะครับเอกสารปะหน้ามีข้อความว่า
ค่ะ พระราชกำหนด อืมพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดชอบสำหรับบุคลากรสาธารณสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นความหมายแต่ละคำมันมีผลทางกฎหมาย
ค่ะ
จำกัดความรับผิด
ประกาศพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วงเล็บโควิด สิบเก้า พศ จุดจุดจุดโดย ข้างล่างมีเขียนว่าโดยนายแพทย์ธเรศ กัสนัยระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ อืม
จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย
ค่ะ
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ฟังดูคล้ายไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าดูเผินๆอ่านแล้วผ่าน
แต่พลิกไปดูแผ่นที่สอง
ถ้าไม่อีก อ่าความเป็นมา
เอกสารชุดนี้น่าจะจัดทำขึ้นโดยคุณหมอธเรศอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ใช่ค่ะสบส
ในแผ่นที่สองของเอกสารชุดนี้
อืม พูดถึงความเป็นมา
คุณหมอธเรศไล่ความเป็นมาว่า
ความเป็นมาที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ครั้งที่ สองร้อยแปดสิบสอง ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมมีมติ มอบกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พิจารณาการปรับปรุงกฎหมายเพิ่มเติมในประเด็นการคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์สำหรับการปฏิบัติงานตามข้อสั่งการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ไปแผ่นที่สามพลิกไปแผ่นที่สามคราวนี้เป็นสาระสำคัญของพระราชกำหนด
แผ่นที่สาม
จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุข ในเรื่องของ โควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ
เริ่มจากบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย
แบ่งเป็นบล็อกนะคะบล็อกแรกนะคะเขาบอกว่า
ซ้ายมือสุด
ซ้ายมือสุดบุคลากรสาธารณสุขหนึ่ง ผู้ประกอบโรคศิลปะตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะ สอง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์และสาธารณสุขตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการแพทย์และสาธารณสุข สาม ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการแพทย์ฉุกเฉิน สี่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และ ห้า อาสาสมัครเฉพาะกิจ หก บุคคลที่ได้รับการร้องขอจากผู้ประกอบวิชาชีพเพื่อให้ปฏิบัติงานตามพระราชกำหนด และ เจ็ด ค่ะ บุคคลหรือคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหาหรือบริหารวัคซีน ตรงนี้เป็นตัวหนังสือสีแดง
ค้าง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 ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
บุคลากรสาธารณสุข ที่ได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายกฎหมายอะไรไปเดี๋ยวจะไล่กันนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกไม่ได้เป็นปัญหา
ใช่ค่ะ แต่เจ็ด
บุคลากรสาธารณสุขข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกนั้นก็จะได้แก่แพทย์พยาบาล บุคคลด่านหน้า
อาสาสมัครอืม
บุคคลด่านหน้าอย่างเช่นอสม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอาสาสมัครเฉพาะกิจ
เฉพาะกิจ
อย่างเช่นผู้ได้รับการร้องขออย่างเช่นกู้ภัย จิตอาสา
กู้ภัยได้รับการร้องขอมาปฏิบัติหน้าที่
ดังนี้เป็นต้น ย้ำนะครับบุคลากรสาธารณสุข ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งถึงหมายเลขที่หกไม่ได้เป็นปัญหาแพทย์
เข้าใจได้
พยาบาลบุคลากรด่านหน้าบุคคลด่านหน้าไม่ว่าจะเป็นพลเปล
เป็นหน้าที่เขาไง
อสม
ใช่ผู้ปฏิบัติหน้าที่
กู้ภัยจิตอาสาที่ได้รับการร้องขอ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นปัญหาเลย
ใช่เพราะต้องปฏิบัติหน้าที่
ได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายอะไรดูขวามือสุดบนบนจอดูขวามือสุดบนจอ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายหนึ่ง
หนึ่ง ความรับผิดทางแพ่ง สองความรับผิดทางอาญาสามความรับผิดทางวินัยสี่ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ขอให้โฟกัสที่
ข้อสี่
ข้อที่สี่นะ
อืม
ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่หลักกฎหมายปัจจุบันเป็นอย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่ไปทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันได้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการส่วนรวมหรือสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะแก่ทางราชการ
ค่ะ
เจ้าที่ผู้นำจะต้องรับผิดชอบ เขาเรียกว่าความรับผิดทางละเมิดอย่างเช่นเสียหายพันล้านก็ต้องชดใช้พันล้าน
ค่ะ
เสียหายพันบาทก็ต้องชดใช้พันบาท
ค่ะ
ชดใช้รัฐนะ
ใช่ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้น
ชดใช้รัฐ มันเป็นเรื่องของความรับผิดทางละเมิด
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับชดใช้รัฐนะนะความผิดทางแพ่งก็คือชดใช้ผู้เสียหายอะไรก็แล้วแต่แต่ทางละเมิดนั้นก็คือต้องชดใช้ให้กับรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะนะครับแต่คราวนี้มันมีประเด็นย้อนกลับมาช่องซ้ายมือสุด
อืม
และโฟกัสไปที่ ลำดับที่เจ็ด
ค่ะ
เป็นตัวสีแดง
ค่ะ
บุคคลคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหา หรือบริหารวัคซีนแล้วก็ข้ามไปที่ขวามือสุด
ความรับผิดตามกฎหมายข้อสี่
ไม่ต้องรับผิดทางแพ่งไม่ต้องรับผิดทางอาญาไม่ต้องรับผิดทางวินัยและไม่ต้องรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ตรงนี้นี่แหละ บุคลากรกลุ่มที่เจ็ดนี่แหละกลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลมีเดีย
ใช่พาดหัวก็น่าดู
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพ ตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เราติดต่อไปที่คุณหมอธเรศอธิบดีกรม
ใช่อยากจะให้คุณหมอ
สนับสนุนบริการสุขภาพ
ใช่ค่ะสบส
กราบเรียนคุณหมอธเรศว่าคุณหมอพูดหน่อยเถอะที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
อืม
สังคมเขาก็แปลกใจสังคมก็มีคำถามเยอะ
ใช่จะไม่ได้คิดกันเยอะ
กราบเรียนคุณหมอว่าคุณหมออธิบายหน่อยคุณหมอ
อืม
เชื่อว่าไม่ได้มาจากตัวคุณหมอแต่ แต่แต่แต่ที่ต้องรับเผือกร้อนเพราะที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณี โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการประชุมซึ่งมีการประชุมครั้งที่
ยี่สิบหก สองร้อยแปดสิบสอง
สองร้อยแปดสิบสอง ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมมีมติมอบหมายให้คุณหมอธเรศรับเผือกร้อนเป็นคนไปจัดการเรื่อง
ค่ะ ร่างเนี่ยแหละ
ร่างพรก
ร่างพรก
นิรโทษอะไรประมาณนี้ แผ่นอื่นๆก็ดูประกอบก็แล้วกันนะฮะแผ่นอื่นๆก็ดูประกอบก็แล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเงื่อนไขความคุ้มครองที่ไม่ต้องรับผิดชอบก็มีการอธิบายนะคะ
นะครับ ทีนี้ทีนี้มันจึงเป็นที่มาของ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 สังคมแล้วก็
อืม
แล้วก็ผมเข้าใจว่า เอ่อทางสาธารณสุขต้องรีบออกมาอธิบายความนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ากระทรวงสาธารณสุขก็คงมีเหตุผลที่อธิบายได้
ใช่รอฟังอยู่
อธิบายแล้วสังคม ฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นก็อยู่ที่สังคมจะตัดสินใจกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ แต่เรื่องใหญ่นะ
ผมเชื่อว่าคงมีเหตุผลนะคงมีเหตุผลนะ
แต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคุณนายน่าจะมีใครที่ออกมาอธิบายเนาะ
นะนะ เรา เราติดต่อคุณหมอธเรศคุณหมอธเรศ
ค่ะ
พูดสั้นๆติดประชุมทั้งวัน
วันนี้ไม่สะดวก
เราติดต่อไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรมวสาธารณสุขคุณอนุทินก็บอกว่าไม่สะดวก
ค่ะ
เราติดต่อไปที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณสาธิตปิตุเตชะคุณสาธิตก็บอกว่าไม่สะดวก
ค่ะ อ่าไม่เป็นไร
เราติดต่อไปที่ คุณหมอบางท่าน ที่ร่วมอยู่ใน ศูนย์ปฏิบัติการ คุณคุณหมอท่านนั้นก็บอกว่าเป็นเรื่องของคุณหมอธเรศไม่สามารถพูดได้
อ่ะรอวันนี้ละกันเดี๋ยวเผื่อ
มันก็จะค้างคาก็จะกลายเป็นประเด็นอยู่อย่างนี้ด้วยความเคารพนะ
อืม
ผมเข้าใจว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาคงอธิบายได้นะ
อ่ะ
มองในแง่นั้น
รอฟังรอฟัง
รีบออกมาอธิบายเถอะครับเรื่องนี้ร้อนจริงๆนะเรื่องนี้ร้อนจริงๆนะ
ใช่แล้วมันเป็นประเด็นที่มันเอาไปขยายต่อได้เยอะนะคะเราก็อยากฟังเหตุผลเพราะเชื่อว่า คุณหมอก็น่าจะมีเหตุผลนะคะกับการที่จะมีการออกข้อกำหนดอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมา
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะประเด็นที่หนึ่งประเด็นพื้นฐานก่อนเอกสารชุดนี้ของจริงหรือของปลอม
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สอง
เหตุผล
จริงทั้งทั้งฉบับหรือปลอมทั้งฉบับหรือจริงครึ่งปลอมครึ่ง
จริงบาง เออ
สาม ที่มาของเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ
และสี่สุดท้ายจริงๆ ไอ้เรื่องนิรโทษครอบคลุมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาหรือบริหารวัคซีนมันแปลว่าอะไรมันมีขอบเขตหรือไม่
เออต้องอธิบายต้องอธิบายเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นอยู่อยู่ในใจสังคมนะคะ
นั่นแหละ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  อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
อ่ะ